คุ้มซอย ขาใหญ่ประจำวัด ขาใหญ่ประจำวัด คุ้มซอย คือแก๊งต่างสายพันธุ์ แก๊งนี้จะมีไก่เตี้ยสองตัว มีไก่งวงอยู่สามตัว ไก่งวงตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสอง อีกตัวหนึ่งฟักไข่อยู่ ก็มีไก่ต๊อกสองตัว แก๊งต่างสายพันธุ์ หากินตามประสา